ไม่เห็นนะผมเห็นปืนผม
ใช่ใช่ตัวละครใหม่พี่ตัวละครใหม่ ไอชื่ออะไรโคนอสอะ
จะทำ
เข้าข้างหน้าเลยพี่
นี่ไงอู่เอ้ยนี่ไงข้างผมนี่ไง
ตาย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 
มีชื่อตัวละครพวกมันอยู่
เฮ้ยบนหลังคามี
ICRO
เฮ้ยบนหลังคาเรามีอาร์ต
โอ้ย
ขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควยชนชาดปรีจันไรผู้ยาตายายกูบอกไว้อย่าไว้ใจ ไอ้ขเมนจันไรขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควยใบยงใบโบรุษไทยเยอะจนไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกขเมนจันไร No shame จนชนะมึง no claim จนชนะมึง no shame only know how to claim no claim Claim body มึง no claim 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 body you no brain come and really have no shame only one to be claim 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 everything Hun many hun many claim everything อีมานีมึงเหมือนเมาอี He didn't know how to be still wanna be เอียเปรียลูกกีบุญกระเปรียชอบก็เปียประเพณีอีมานีมานีมึงหยุดเทีย I don't wanna fuck your pussy Ha ha hun many come here my puppy I'm so sorry your country has no stories about Songkran history No claim claim body มึง no claim claim body you no brain come and really have no shame only one to be claim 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 everything Hun many hun many you claim everything.
Everyone knows what about Songkran. Please stop claim Badia Songkran. Thailand is traditional culture of Thailand. Why don't you feel shame? Claim beer. Why, why, why? Why still try to get this name of Thailand? Don't you know UNESCO คำเฮมเป็นประเทศมึงมีแต่คนโง่
Bro, don't you know UNESCO เฮ้ยมันแน่ why your country มีแต่คนโง่ทำไมประเทศมึงแต่คนโง่คำมันโนหกชาวโลนาดันชิบหายขอเปลี่ยนชื่อกับยูเนสโกชนนำทำไมสังกรานสังคันสังคังโอโหบราโวหุ่นมานีอีเมาอีไอหุ่นมาเนสงกรานของไทยยูเนสโกเขาประกาศขอเงินสร้างสะพานไอ้คำแม่นายกาฝากส่งโคทานส่งขโมยมาเต็มตลาดไอ้พวกตัวประหลาด
Claim Badia, stop being scammers. Your country's real beggar. Please beware of pickpocket. What the hell? What the fuck? Land full of beggars. Someone please call 911.
ขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควรฉันเตะปรีจันไรผู้ยาตายายกูบอกไว้อย่าไว้ใจ ไอ้กำเอ็นจันไรขมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคนไอ้ขเมนหัวควรบาดาบุรุษไทยเกิดเตือนไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกขเมนจันไร When you shame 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 what the fuck นอกจากนั้นเด็ดจันรวบใครนึกบังนึกบงนึกสัตว์นึกไม้ What the fuck ก็มีมันบอกมันมี story haha I don't wanna fuck your pussy Come on my puppy here it's your story Come here come me please try listening to you story of your father Thailand is your father Come in rape a motherfucker
Thailand we are Thailand พวกคือคนไทย we are Thai Thailand พวกกูเป็นคนไทย พวกกูคือทอสลายที่ไม่ใช่คนจันไรจันไรจันไรคอมเมนต์มึงจันไรผู้ยาตายยายเคยเตือนไว้อย่าไปไว้ว่าคนไทยนี่มันจันไรอัพที่ฮัมมีคอมเมนต์มันจันไรคอมเมนต์ในเนื้อคุณคนไทยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันมันก็ยังไงเนื้อคุณประเทศไทย
ขมีขเมขโมยขเมนไอ้ขโมยมัวเคนไอ้ขเมนหัวควรชนแทนอับเป็นจันไรกูอย่าตายยายกูบอกไว้อย่าไว้ใจ ไม่ขเมนจันไรขมีขเมขโมยขเมนไอ้ขโมยมัวเคนไอ้ขเมนหัวควรบ้าบ้าบ้าบอยไทยแค่เดินไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกกันจันไร
เร็วว่าประมาพงไทย
ล็อกแล้ว ทำได้
คาราน we are Thailand พวกคือคนไทย we are Thai Thailand พวกกูเป็นคนไทย พวกกูคือทองสาลายที่ไม่ใช่คนจันไรจันไรจันไรคือมันมึงจันไรผู้ยาตายยายเคยเล่นไว้อย่าบินไว้อย่าพวกข้าเมียนเหมือนมันจันไร
ตายหมด
จบ
ดู beat กูเด้งจัดเลยฟังแล้วอยากจะแรปสดเลยบัดที่กูแพ็คคำศัพท์มาใช้เนี่ย fact หมดมึงฟังดูดิกูสดยิด You see me hustle feel like กระสมยิดที่เอามาขันสดกูนี่แรปไทยเนี่ยจดแล้วแพ็คส่งมาให้มึงฟังดูว้าวยังกะกังฟู flow กูไหลเชี่ยวสัตว์ซะยิ่งกว่าน้ำตกอะไม่รู้ว่าจะเสพติดหรือเปล่าแต่กลับมาซ้ำหมดแหละค่อยๆหยอดคำเหมือนมีน้ำหยด ยัดแสลงไปใน beat แล้วก็อัพโหลด เขาบอกกู dance จัดแรปกันอย่างกับแดนเซอร์ที่นี่มีแก๊งสตาร์ก็เพราะกูแก๊งสตาร์กูเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่เพิ่งขึ้นจากทะเลเป็นไม่เป็นดูที่สตูกูดิเพลงกูแม่งเต็มนะเป็นยังไงก็อยู่ที่คุณจะกำหนดกับมันเองที่คุณเห็นผมก็ชูสิ่งที่ผมอยากจะเป็น Asian boy Asian boy I'm a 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 Asian boy ดูที่สตูกูดิสัตว์ โยแล้วถ้าจะดิวมึงก็ชู จะติวไปที่ครูมาเดี๋ยว flow กันให้ดูแบบว่า feel beautiful ดูกูจินตนาการอย่างกับดูลูนิตูนเหมือนอยู่ข้างในปราสาทบรรยากาศ feeling good แล้วมีใครจะสนถ้าไม่ได้ผลได้คุณ ไม่มีผมมาพูดก็ไม่สมก็ไม่ดุลถ้า skill ดูที่กูนามสกุลดูที่ลุงไม่มีจิไม่มีจะไม่ใช่เพลง Silly Fools เนี่ยแล้วเพลงกูเดือดจนไปลวกพวกมึงร้อนกันทั้งคืนเลยฟังแล้วเหมือนกับโดนซ้อมแล้วตอนเนี้ยพร้อมเลยไหมมึงอะสัตว์จ้วงคำกระซวกทำมึงน่วมอย่ามามั่วนะไอ้น้องเดี๋ยวน้ำร้อนมันจะลวกเอา ไม่เคยลืมพวกที่ยืมแล้วไม่คืนยิงทะลุเข้าสมองลั่นด้วยคำไม่ใช่ปืนแบบเนี้ยเรียกถุยเพราะกูบ้วนไม่ได้กลืน feel เหมือนตังยังไม่คืนทำมึงจำกันไม่ลืมเลย